ลิซ่า หนูจะอ้อนทำไมนักหนาลูก หืม ทำไมชอบอยู่แต่กับคน อยู่คนเดียวไม่ได้เหรอลูก ป้าอ้อถามว่าทำไมหนูถึงชอบอ้อนให้คนอุ้ม หืม อยู่คนเดียวไม่ได้เหรอลูก ไม่ต้องให้คนอุ้มน่ะ ตอนนี้หนูก็โตแล้ว ไม่ต้องให้คนอุ้มตลอดเวลาก็ได้ ป้าอ้อพูดเนี่ยสนใจนิดนึง ง่วงนอนเหรอลูก หืม ไม่ให้ป้าอ้อบ่นใช่ไหม ป้าอ้ออย่ามาบ่นหนูนะคะ หนูกำลังง่วง ป้าอ้อจะบ่นหนูทำไม ก็บ่นนั่นแหละ เพราะว่าหนูชอบอ้อน ชอบอยู่กับคน พอไม่เห็นหน้าคนหรือว่าไม่ได้ยินเสียงเนี่ย หนูก็จะร้องหาตลอด มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงลูก มันเหงาเหรอคะ อยากจะมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา หนูเป็นคนขี้เหงาใช่ไหม?